สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับรายการพลังท้องถิ่นเปลี่ยนประเทศไทยวันนี้อยู่กับท่านศาสตราจารย์ดรโกวิทพวงงามนะฮะ
ครับผม
ท่านครับวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันดี
ครับวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเมื่อวานนะคือเมื่อวานก็วันที่วันที่สอง
ครับ ครับสองกุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์สองห้าหกห้าเนี่ยจะมี
จ้ะ ครับ
มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
แล้วก็มีกฎหมายสำคัญที่ผมถือว่าสำคัญที่จะช่วยเรื่องของคนจนเรื่องของชาวบ้าน
ครับ ครับ
แล้วก็ตรงกับพรรคพลังท้องถิ่นไทยที่มีนโยบายช่วยคนจน
ครับ
และช่วยคนทำมาหากินอย่างชาวบ้าน
ครับ
โดยเฉพาะการปลูกพืช
อือฮึ
ทั้งหลายนะครับอาจจะเป็นพืชสวน
ครับ
ผลไม้ต่างๆซึ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์
ครับ ครับ
ที่ผมเกริ่นนำเป็นตอนแรกให้คุณทองทราบเนี่ย
อ่าฮะ ดูไปที่พืชผลแต่จริงๆเรื่องอะไรจริงๆเอาตรงๆเลยตรงๆเลย
คือเรื่องจริงๆก็คือเรื่องจริงๆก็คือมีการเสนอร่างพระราชบัญญัติ
อือฮึ
ภาษีสรรพสามิตเข้ามา
คือ
มีการ
ภาษีสรรพสามิตก็คือเรื่องเหล้าเรื่องเบียร์เรื่องแอลกอฮอล์ครับ
ถูกต้องเรื่องเหล้าสุรา
ครับ
เป็นภาษีคล้ายๆเป็นภาษีสุรา
ครับ
ภาษีสรรพสามิตเขาเรียก
มันคืออะไรเสนออะไรเข้ามา
คือเป็นการขอแก้ขอแก้
เสนออะไรเข้ามา
ขอแก้
ขอแก้ว่า
คือการทำสุราแต่เดิมเนี่ย
ครับ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่
ครับ
ไปบริษัททุนนะ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นเบียร์เป็นเหล้าเป็นอะไรเนี่ย
เออ เออเป็นสิงสาราสัตว์ต่างๆที่ครองตลาดอยู่อ่ะที่ครองตลาดอยู่
เราก็รู้กันนะแม่โขงนี่เป็นของใครแสงโสมเป็นของใครเบียร์สิงห์เป็นของใครเรารู้แต่เราไม่ได้
เออที่ครอง จ้ะ อ่าฮะ ไม่ได้บอกเขาผิดนะไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกมันคือกฎหมายในเวลานั้นในเวลานี้เอื้อต่อกลุ่มทุนอยู่
ปฏิเสธนะ ไม่ไม่ไม่ผิด แต่ปัญหาคือ ในเวลานี้ ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้เอื้อต่อทุกคน
โอเค ครับ อือฮึ
ที่คิดจะประกอบอาชีพแบบนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่เดิมเนี่ยการทำสุราพื้นบ้านก็ดีเหล้าเถื่อนก็ดีที่เราเรียกกัน
อืม เออกระแช่ กระแช่ไวน์หรือ
พวกนี้
อ่าจ้ะ
ชาวบ้านทำแล้วจะผิดกฎหมาย
ครับ
มันกรมสรรพสามิตก็ไล่บี้เลยถ้าชาวบ้านทำนะผมคิดว่า
อือฮึ ทำไม่ได้
เพราะฉะนั้นการแก้กฎหมายภาษีสรรพสามิตเนี่ยครั้งนี้เนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้กับ
ครับ
คนทั่วไปนะ
ครับ
แล้วก็สามารถประกอบ พวกนี้ได้
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วก็ถ้าจะประกอบเป็นการค้า
อือฮึ
รายรายเล็กรายย่อยเนี่ยก็ต้องขอกับกรมสรรพสามิต
รายย่อยอ่ารายย่อยอ่า ครับ
ตามหลักเกณฑ์นะ
ครับ
แล้วก็เป็นการเปิดเสรีให้ผู้ประกอบการอย่างชาวบ้านเนี่ย
อืม ครับ
ทำได้เพราะผมมองว่าชาวบ้านเองเนี่ยเขามีภูมิปัญญาท้องถิ่นนะ
อือฮึ อือฮึ
เขามี หลักต่างๆอยู่แล้วในการผลิต
ครับ ถ้าเปิดให้ทำเนี่ยทำได้ทุกตำบลทั่วประเทศมีความแตกต่างกันของรสชาติของวัตถุวัสดุหรือพืชผลที่จะมาใช้ถูกต้องไหมอาจารย์
อันนี้ก็ใช่ ใช่เพราะอะไรคุณทอง
ครับ
เพราะแต่ละภาคของเราเนี่ยมีอัตลักษณ์พวกพืชผล
ครับ
ต่างๆอย่างภาคใต้เนี่ยมี
อ่าฮะ
มีมีมังคุด
อ่ามังคุดทำได้เลยอาจารย์
ทำได้
เออมังคุดอ่า
อ่า มีลังสาด
ครับ
มีเงาะ
อืมฮึ
อ่าพวกเนี้ย
ถ้าภาคกลางมาก็มีสับปะรดที่ประจวบอย่างเงี้ย
ผมว่า แม้กระทั่งพวกไอ้อะไรต้นสูงๆอ่ะ
ต้นสูงสูงไม่ไม่ไม่รู้อาจารย์ต้นอะไร
ต้นสูงๆคล้ายๆต้นหมากอ่ะต้นอะไร
ต้นสูงสูง
ต้นตาล
ต้นตาลเออตาล
อ่าตาลอ่ะสาโทพวกเนี้ยนะอ่า
อ่าโอเคจ้ะ
อ่าภาคกลางเอกลักษณ์แล้วก็ภาคเหนือก็พวกลำไย
ครับ องุ่น
องุ่นลิ้นจี่พวกเนี้ยผมว่า
อ่าได้หมด
สิ่งเหล่านี้มันเป็นเสน่ห์ของเมืองไทยอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเวลาถึงฤดูเพาะปลูกเนี่ยพอปลูกมาเนี่ยขายไม่ออก
อือฮึ ครับ
หรือราคาตกต่ำ
อ่าฮะ
เราจะทำอย่างไรให้สิ่งเหล่านี้
มีราคา
เกิดมูลค่า
อืมมีราคาครับ
ภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้าไปจัดการ แล้วเกิดทำให้เกิดมูลค่าก็ทำเป็นสุราพื้นบ้าน
ครับ อือฮึ
ถูกไหมฮะทำเป็นไวน์พื้นบ้าน
ครับ
นะครับอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นการเปิดเสรี ให้กับรายเล็กรายย่อย
อือฮึ
ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยสามารถ เอาผลิตภัณฑ์พวกนี้หรือเอาผลไม้พวกนี้มาทำ
อาจารย์อย่างนี้มันจะมีถ้าเกิดว่าทุกคนทุกหมู่บ้านสามารถผลิตสุราพื้นบ้านได้ผลิตกระแช่ได้ผลิตไวน์จากพืชผัก ในท้องถิ่นตัวเองได้
ครับ
มันจะมีประโยชน์ต่อประเทศนี้และต่อชุมชนต่อสังคมยังไง
แน่นอนครับ
อ่ะ
ผมว่าในกระบวนการทำเนี่ย
อืม
เราสามารถมันเป็นการจัดการนะ
ครับ อ่าหนึ่งหนึ่งประโยชน์ที่ได้รับแน่ๆคือ
การจัด หนึ่งก็คือถ้ามันขายแล้วส่วนหนึ่งที่เหลือก็เอาไป เป็นการจัดการแปรรูป
โอเคเกษตรกรได้ประโยชน์จากผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนาะโอเค
ทำเรื่องเหล่านี้ การแปรรูป ผลิตภัณฑ์ตัวเองมาแปรรูป
ครับ
อันที่สองก็คือการกระบวนการเขาเรียกว่าการ
จ้างงานใช่ไหมจ้างงานได้ไหมเออ
จ้างงานเกิดขึ้น จ้างงานเกิดขึ้นเกิดรายได้เกิดขึ้นรายได้เพิ่มนะ
ครับ อืมฮึ ครับ
แล้วก็เกิดกระบวนการผลิต
ครับ
ใช่ไหมฮะและการขาย
อืมฮึ
เป็นอัตลักษณ์
ครับ
ส่งเสริมการท่องเที่ยว
อืมฮึ
โอ้ได้หมดเลยครับ
ไอ้แล้วถ้าจะมองกันทั้งหมู่บ้านนี่ไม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 ่เกี่ยวใช่ไหมอาจารย์
ผมว่าอาจจะไม่เกี่ยวเพราะว่า
ไม่ถึงขนาดนั้น
มัน ทุกวันนี้ก็เมากันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราทำให้เป็นข้อกำหนดขึ้นมา
ครับ อืม ครับ
ปกติการดื่มสุราหรืออะไรต่ออะไรมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าเราคิดในเชิงเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
เราคิดในเชิงเอา ผลิตภัณฑ์เนี่ยมาแปรรูปมาการจัดการ
อืม เราไม่ได้ส่งเสริมให้คนทั้งประเทศไทยมากินเหล้าเมากันทั้งหมู่บ้านไม่ใช่แต่ประเด็นเหมือนกับญี่ปุ่นเหมือนกับต่างประเทศที่เราเราเราไปเนี่ย
ถูกต้อง คุณทองเคยไปญี่ปุ่นไหม
อ่าฮะครับ
เหล้าพื้นบ้านเอ่ยไวน์พื้นบ้านของญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลย
มีเอกลักษณ์ต้องไปกินให้ได้ต้องไปให้ถึงเพื่อไปชิมให้ได้
มีเอกลักษณ์กับตัวเอง อันนี้ผมเล่าสักนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
ผมเคยไปอยู่ที่เยอรมันไปอยู่ที่เมืองเรเด
อ่าฮะ ครับ
อยู่ในรัฐดูเซนดอร์ฟ
ครับ
ที่เมืองเรเดเนี่ยเข้าไปในตลาดเข้าไปร้านค้าย่อยของเมืองเขาเนี่ย
ครับ อือฮึ
เราพบว่ามี ไวน์
อืม
มีเหล้าพื้นบ้านที่ทำจากพืชผลที่เมืองเนี้ย
แต่ละชนิดกันเลย
แต่ละชนิดมันมีเสน่ห์ผมไปดูเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเขาเขามีอัตลักษณ์ของเขานะ
อือฮะ
แล้วเขามีอะไรอะสิ่งที่เราเรียกว่าให้เราเลือก
ครับ
มันการเลือกการดำเนินการเนี่ยผมว่าเมืองนี้มันทำให้เกิดการตื่นตัวทางเศรษฐกิจ
เออ ดูดเงินนักท่องเที่ยวได้มากมายหลากหลายครับ
แน่นอนครับเราไปเราต้องซื้อกลับมาบ้านแล้วเอา
ครับ อืม
แพ็คกิ้งเรื่องขวด
อะฮะ
เรื่องอะไรต่ออะไรมันมีเสน่ห์
ครับ
มันความหลากหลายมันเกิดขึ้น
ครับ
คนที่ได้ประโยชน์คือชาวบ้าน
โอเค นี่คือประโยชน์ที่จะได้รับ ข้อเสียมีไหม ข้อเสีย ในมุมมองอาจารย์มีไหม
ข้อเสียนี่ผมผมยังมองไม่เห็นนะ
ครับ
ผมบอกตรงๆว่า
นายทุนขายเหล้าได้น้อยลงมีผลไหม
อันนั้นอันนั้นไม่เกี่ยวมันเกิดการแข่งขันนี่คุณทองเรามีทางเลือกคนไทยทุกวันนี้นายทุนก็บีบให้ไปกินตรงเนี้ยถ้ากินเบียร์ก็ต้องกินยี่ห้อเนี้ย
อ่าฮะ ครับ ครับ
ถ้ากินเหล้าก็สองสามยี่ห้อเนี้ย
ครับ
ผมว่ามันไม่มีทางเลือกเลย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าต้องเปิด
ครับ
เสรีให้คนไทยมีทางเลือกในการดื่ม
อืม วันที่สองกุมภาที่ผ่านมา เข้ามาพูดคุยในสภาแล้ว
พูดคนในสภาแล้ว
ความเป็นไปได้
ความเป็นไปได้ผมว่า จะต้องรับหลักการพรบนี้
อืม ครับ
นะครับแล้วก็มาคิดกัน
อ่าฮะ
มาอุดช่องโหว่ที่คุณทองพูดถึง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นข้อกำหนดการดื่ม
ครับ
ข้อกำหนดทำอย่างไรให้ คนไทยเนี่ย
ดู ถูกสุลักษสุขลักษณะมีการตรวจสอบปริมาณที่แท้จริง
ช่วงนะ ผมว่าเรื่องพวกนี้มันถูกสุขลักษณะถ้าทำตามกฎเกณฑ์ของสรรพสามิต
ครับ
กฎเกณฑ์การผลิตต่างๆ
ครับ
ต้องมีออยต้องอะไรต้องทำให้ถูกต้อง
ครับ
แต่ประโยชน์อันหนึ่งผมคิดว่าเรื่องของเศรษฐกิจท้องถิ่น
อือฮึ
ท่านเชื่อไหมว่าคุณทอง
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยเรามีองค์กรปกครองท้องถิ่นทั่วประเทศนะ
ครับ
เจ็ดพันแปดร้อย กว่าแห่ง
อือฮึ
แล้วหน้าที่ขององค์กรท้องถิ่นก็คือการส่งเสริมการประกอบอาชีพ
ครับ
ผมคิดว่าต้องทำให้การส่งเสริมประกอบอาชีพของท้องถิ่นเนี่ย
อือฮึ
ไปทำให้ เกิดการจูงใจให้ชาวบ้าน
มีรายได้ มีงานทำ
มีรายได้มีงานทำเกิดกระบวนการผลิต
อือฮึ
นะครับ
ครับ
สิ่งเหล่านี้ผมว่าประโยชน์มันได้กับชาวบ้าน
ครับ
นะครับผมจำได้ว่าตอนผมเด็กๆนะคุณทอง
อือฮึ ครับ
มี ภูมิปัญญาปราชญ์ชาวบ้าน
ครับ
ทิศข้างบ้านผมเนี่ยบ้านผมภาคใต้นี่เขาเรียก
อือฮึ ทิศ
ทิศทิศ
อ่า
ก็คือปราชญ์ผู้รู้
ศึก ครับ
เขาทำเหล้าทำไวน์ได้เอง
ครับ
แล้วให้เรามาชิมดูแล้วมันอร่อย
ครับ
สิ่งเหล่านี้ผมว่าเราต้องปรับภูมิปัญญา
มันจะกลับมาสู่สมัยโอท็อปช่วงแรกไหมฮะ ที่ชาวบ้านเริ่มผลิตไวน์ผลิตเหล้ากันทั่วประเทศแล้วสุดท้ายผิดกฎหมาย สุดท้ายมีกลุ่มนายทุนอาจจะมาขยับเขยื้อนนิดเดียวทำให้ทุกอย่างล้มไปทั้งประเทศเลย
นี่คือสิ่งที่ นี่คือสิ่งที่เราไม่มีกฎหมายรองรับให้ไง
ครับ
ในพรบตัวนี้เราต้องดูว่ากระบวนการผลิตผู้ประสงค์การผลิตเนี่ยจะยื่น
ครับ
กับกระทรวง
อือฮึ
อย่างไร
ครับ
จะยื่นกับกรมสรรพสามิตอย่างไร
ครับ
แล้วสิ่งที่ได้เนี่ยเราทำเรื่องของการเก็บภาษี
ครับ
ให้มันถูกต้อง
อือฮึ
เก็บภาษีที่ได้แล้วผมยังมองว่าภาษีที่เกิดกับท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
รัฐบาลควรจะกำหนดให้เป็นภาษีรายได้ของท้องถิ่นเสีย
ครับ
เพราะรายได้ท้องถิ่นก็เกิดขึ้นมาทันที
ครับ
องค์กรปกครองท้องถิ่นก็ได้ประโยชน์จากการทำในสิ่งเหล่านี้ที่ออกมาในรูปของภาษี
ครับ ครับ ที่กลัวอาจารย์ไม่ได้กลัวอะไรนะคุณผู้ชมครับ ผมเคย อ่า สัมผัสในช่วงที่โอท็อปเกิดขึ้นใหม่ๆ และมีการผลิตไวน์ผลิตเหล้า ผมก็ตระเวนไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ ไปดูโรงผลิต
ครับ
ซึ่งมีอัตลักษณ์จริง มีความแตกต่าง มีความโดดเด่นของแต่ละภูมิภาคจริงๆ น่าสนใจมาก เรามีขวดไวน์เกิดขึ้นมากมายทั่วประเทศ
ครับ
สุดท้ายทุกคนล้มระเนระนาด การลงทุนถือว่าล้มเหลวเพราะข้อกฎหมาย
ครับ
เพราะหลายคนบอกว่ากลุ่มทุนขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นคนที่รับผิดชอบเรื่องการผลิตแอลกอฮอล์เหล่านี้ มาผลักดันมากีดกันไม่ให้เกิดขึ้นจริงในประเทศนี้ ซึ่งน่ากลัวมากทุกคนกลัวกันอีกรอบหนึ่งครับ
อันนี้แหละคุณทอง สิ่งที่คุณทองพูดก็ถูกต้อง
ครับ
ดีมากเป็นเป็นอุทาหรณ์และเป็น
อืม ครับ
เป็นบทเรียน
คือลงทุนไปแล้วก็กลัวล้มอีก ถ้าเกิดอย่างเงี้ย
ไม่เป็นบทเรียนรู้คุณทองแต่บทเรียนรู้เนี่ยเราต้องทำกฎหมายไง
ครับ ครับ
ร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตเนี่ย
อืม
ก็ต้องมาอุดช่องโหว่สิ่งที่คุณทองพูด
ครับครับ
มันทำอย่างไรให้ชาวบ้านเนี่ยที่เขา
อืม
ทำเนี่ยได้รับการันตี
เออ มั่นคง
ได้รับความมั่นคงได้รับการประกันคุณภาพ
อืม ไม่ใช่พอเริ่มทำไปแล้วเดี๋ยวก็
ได้รับการประกันคุณภาพที่มีมาตรฐาน
ครับ
ที่เราต้องดูว่าทำแล้วถูกต้องตามกระบวนการนะ
ครับ
แล้วในกระบวนการเนี่ยมันก็เกิดกระบวนการจัดการเกิดขึ้น
อือฮึ
ตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทาง
ครับ
จะทำอย่างไร
ครับ
อันนี้เราต้องไปพิจารณาในร่างพรบนี้
ครับ
ผมจึงเห็นว่าพรบนี้เนี่ยมันเป็นพรบที่ทำให้ชาวบ้านได้รับประโยชน์
อือฮึ
ทำให้เกษตรกรที่ทำสวน
ครับ
ผลไม้ก็ดีได้รับประโยชน์เพราะฉะนั้นสุราพื้นบ้านเบียร์พื้นบ้านก็เกิดขึ้น
ครับ อืม
ประโยชน์จากชาวบ้านดีกว่าที่เราทิ้งไว้อย่างเงี้ย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ความคิดที่เรากำลังคิดกันในสังคมไทยขณะนี้มีสองความคิดนะ
ครับ ครับ
ความคิดหนึ่งก็คือเรามุ่งไปยังกระแสหลัก
อือฮึ
กระแสทุนมากเกินไปหรือไม่
ครับ
เราไปส่งเสริมรัฐบาลไปส่งเสริมกลุ่มทุนมากเกินไปหรือไม่
ครับ
ทำไมเราไม่ส่งเสริมคนเล็กคนน้อย
อือฮึ
ชาวบ้าน
อือฮึ
ให้มีการจัดการตนเองว่าแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งคือว่า
ครับ
ในทฤษฎีการพัฒนาเนี่ยผมคิดว่าการ ทำให้ชาวบ้านสามารถ ดูแลตัวเองจัดการตนเองและพึ่งตนเองได้
ครับ
นี่คือศักยภาพที่รัฐบาลต้องต้องสนับสนุนศักยภาพของประชาชน
ก็ต้อง ก็ต้องฝาก อาจารย์กับฝาก พี่ๆสสทุกท่านที่อยู่ในสภาทั้งหมดนะฮะว่าถ้าโครงการนี้พรบฉบับนี้มีการตรวจแก้แล้วผ่านขอให้มันผ่านเถอะทุกคนรู้หมดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีครับ
ผ่าน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดว่าวันนี้เราทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน
ครับ
พรรคพลังท้องถิ่นไทยยืนยันว่าเราต้องทำเพื่อพี่น้องประโยชน์ประชาชน
อือฮึ ครับ
เราต้องทำให้สุราพื้นบ้านมีมาตรฐานและถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
เราต้องทำให้นำสิ่งที่ดีๆในชุมชนเนี่ยมาแปรรูป
อือฮึ ครับ
ให้มีการจัดการ
ครับ
รัฐบาลมีหน้าที่สนับสนุนส่งเสริมศักยภาพของชาวบ้าน
อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้น เราไม่อาชีพชาวบ้าน
อืม ต้องแบมือขอคนละครึ่งต้องแบมือสวัสดิการของรัฐ
ขายผลผลิตไม่ได้ ชาวบ้าน นั่นนั่นมันไม่ถูกต้องแต่ต้องทำชาวบ้านให้ยืนบนขาของตัวเองชาวรัฐบาลมีหน้าที่สนับสนุนนะผมคิดว่างานนี้เพราะฉะนั้นกฎหมาย
ครับ ครับครับ พระราชบัญญัติตัวนี้
ผม พระราชบัญญัติที่เรียกว่าภาษีสรรพสามิตเนี่ยมันมันเอื้อประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน
กับลุ้นให้ผ่านนะผมมานั่งลุ้นให้ผ่านเพราะผมเห็นเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นข้อดีมากกว่าข้อเสียซึ่งข้อเสียอาจจะมีบ้างเล็กน้อยแต่ข้อดีมากกว่าก็ ลุ้นให้ผ่านที่ถามอาจารย์ตรงๆเมื่อสักครู่ในเรื่องของกลุ่มทุนเรื่องของการเข้ามา แปะข้างด้านหลังขอให้อย่ายกมือนะอย่ายกมือนะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาผลกระทบนู่นนี่นั่นนะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเพราะว่านี่คือผลประโยชน์ของประเทศเราจริงๆอาจารย์
ผมคิดว่าเป็นการวัด นักการเมืองนะครับว่านักการเมืองยืนอยู่บน
ครับ บนนายทุนหรือบนประชาชน
ใช่เรายืนอยู่ข้างใดผมยืนยันชัดเจนว่าผมเป็นลูกคนจนนะครับเป็นลูกชาวบ้าน
อือฮึ เออเราอยู่ ครับ อือฮึ
ผมเป็นชาวสวน
ครับ
ผมเห็นความเจ็บปวดของชาวสวน
อือฮึ
ผมเห็นความเจ็บปวดของการทำ สวนผลไม้
อาชีพเออแล้วโยนทิ้งไปเททิ้งกัน
แล้วก็มีปัญหาแต่ผมอยากจะให้นำสิ่งเหล่านี้ซึ่งเรามีภูมิปัญญาอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับประกอบอาชีพโดยสุจริตแต่รัฐเข้ามาช่วยสนับสนุน
ครับ
ผมว่าอันนี้มันเกิดประโยชน์กับรัฐบาล
ครับ
เท่ากับการช่วยรัฐบาลนะครับ
ครับผม
ให้มีเงินมีรายได้มากขึ้น
ครับ
แล้วทำให้เกษตรกรเนี่ย อ้าปากได้
ครับ
มีจุดยืนมีศักยภาพที่จะทำอะไรต่ออะไรได้นะครับนี่คือสิ่งที่เราคิดว่า
ครับ
กฎหมายฉบับนี้น่าจะเป็นการสนับสนุนของสสทั้งหมดในสภาครับ
ครับพรบตัวนี้ย้ำอีกทีอาจารย์ชื่อชื่อว่าอะไรพรบ
ชื่อพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตฉบับที่พศที่จะมีการแก้ไขให้ มีการแก้ไขเพิ่มเติมให้มีการผลิตสุราเนี่ยสามารถกระทำได้โดยทั่วไปนะครับ
ครับ
แล้วก็หากประสงค์จะผลิตสุราเพื่อการค้าเนี่ย
อือฮึ
ก็ให้ขอจดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์ตามหลักเกณฑ์ตามกฎหมายว่าว่าด้วยภาษีสรรพสามิต
ครับ
สิ่งเหล่านี้มันจะเอื้อประโยชน์ต่อคนที่ต้องการจะทำเนี่ย
ครับ
ที่เสนอขอผลิต
อือฮึ
ชาวบ้านที่มีสมองมีภูมิปัญญาอยู่แล้วเนี่ยเขาสามารถดำเนินการได้นี่คือเราเปิดกว้าง
ครับ ครับผม
ดีกว่าผูกขาดเฉพาะกลุ่มทุนอย่างเดียวครับคุณทองครับ
ครับผมครับ ก็รอลุ้นนะครับคุณผู้ชมครับว่า
ครับครับ
ศาสตราจารย์ดอกเตอร์โกวิทของพวกเราจะ รวมทั้งพรรคของท่านหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมดที่สภาจะยืนอยู่ข้างประชาชนหรืออยู่ข้างนายทุน
ครับ ครับ
วันที่ยกมือโหวตนั้นว่าผ่านไม่ผ่านเนี่ย
ครับ
ไปดูมือแล้วกันมือใครยกฝั่งไหนนะฮะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ศาสตราจารย์โกวิทก่อนครับแล้วตามด้วยท่านสมชายนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ กระผมศาสตราจารย์โกวิท พวงงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคพลังท้องถิ่นไทย นครศรีธรรมราช วันนี้ผมขอร่วมอภิปราย ร่างพระบัญญัติ ภาษีสรรพสามิตฉบับที่พศ ของเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทน ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับท่านเท่าพิภพลิ้มจิตรกรผู้เสนอ ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับในการเสนอ พระราชบัญญัตินี้เข้ามานะครับ ที่ขออภิปรายสนับสนุนก็เพราะว่า เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมให้การผลิตสุราเนี่ย สามารถทำได้โดยทั่วไป ซึ่งรายละเอียดนั้นเพื่อนสมาชิกหลายท่านได้พูดแล้ว แต่ผมคิดว่าเป็นการคุ้มครอง บุคคลให้มีเสรีภาพในการ ประกอบอาชีพการผลิตสุรา และก็จัดระเบียบการประกอบอาชีพการผลิตสุรา ที่เป็นการเปิดโอกาส อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เรามาพูดกัน แต่อย่างไรก็ตาม ความคิดในสังคมเราอย่างที่เราทราบเนี่ยมี สองแนวคิดใหญ่ที่ต่อสู้กันตลอดก็คือ แนวคิดแบบกระแสหลักหรือกระแสทุน ที่เรามุ่งไปส่งเสริม ทุนรายใหญ่ อย่างที่เพื่อนสมาชิกได้ทราบแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมีความเชื่อก็คือว่าการส่งเสริมให้ ชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็งนั้น เราจะต้องสนับสนุนเรื่องที่เรากำลังพูดกันในวันนี้ นั่นก็คือการทำให้ เกิด สิ่งที่ชาวบ้าน หรือว่าชุมชนท้องถิ่นนั้น สามารถจัดการตนเองได้ และผมคิดว่าพรบนี้เป็นการสนับสนุนการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นส่วนหนึ่ง ทำไมต้องพูดอย่างนี้ท่านประธานครับ เหตุที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ท้องถิ่นทำก็คือการส่งเสริมอาชีพ แล้วอาชีพหนึ่งที่ทุกภาค ไม่ว่าภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานมีนั่นก็คือการผลิต สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นผลไม้ พืชเศรษฐกิจที่เป็น พืชหลักของแต่ละภาค นั่นคือเอกลักษณ์ที่ประเทศไทยเรามี เมื่อประเทศไทยเรามีสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อนำมาแปรรูปหรือมาเป็นผลิตภัณฑ์เพราะว่า สิ่งที่ชาวบ้าน ปลูกหรือชาวบ้านผลิตนั้นสิ่งหนึ่งที่มัน ทำให้ก่อให้เกิดรายได้ก็สิ่งที่เราคิดกันวันนี้แหละครับท่านประธาน ก็คือการส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่น การกระจายรายได้ที่แปรรูป ผลไม้ แปรรูปสิ่งต่างๆเพื่อทำให้เกษตรกรอยู่ได้ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่ามันจะเกิดประโยชน์ ผมอยากจะเรียนท่านประธานว่า วันหนึ่งเนี่ยผมได้เดินทางไปฝึกอบรมที่ เมืองเมืองหนึ่งเมืองนั้นชื่อว่าเมืองเรเด้ในประเทศเยอรมัน อยู่ที่รัฐดูเซนดอร์ฟ เมืองนี้เนี่ยผมเข้าไปในตลาดท่านประธานครับ ผมเห็นสิ่งที่เขาส่งเสริมการผลิตสุราพื้นบ้าน ที่เป็นเมืองของเขาที่เป็นอัตลักษณ์เมืองของเขา ผลิตไวน์ จากผลผลิตจากเกษตรกรนำมาแปรรูป แล้วทำเป็นเอกลักษณ์ นี่คือการส่งเสริมการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นที่ทำให้ ผู้ประกอบการรายย่อยในชุมชนท้องถิ่นที่เมืองนี้ ได้ดำเนินการ แล้วก่อให้เกิดเศรษฐกิจชุมชน ผมวกกลับมาประเทศไทย สิ่งหนึ่งที่เราขาดก็คือการส่งเสริม เศรษฐกิจชุมชนอย่างเป็นเรื่องเป็นราว เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสที่เราจะทำให้การ ฟื้นฟูในแง่ของการส่งเสริมให้ ท้องถิ่นที่มีหน้าที่เรื่องการส่งเสริมการประกอบอาชีพของชาวบ้าน นั่นเป็นโอกาส ผมคิดว่าเราควรที่จะ รับโอกาสนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันหนึ่งที่เราคิดให้ กับพี่น้องประชาชนก็ว่าได้ในการ เสนอพรบนี้เข้ามา ท่านประธานครับ ผมคิดว่า นี่คือสิ่งที่ทำให้เกิด อะไรต่ออะไรตามมามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวการส่งเสริมให้แต่ละพื้นถิ่นแต่ละภาคมีเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างที่ผมยกตัวอย่าง เมืองเรเดนในเยอรมัน บ้านเมืองเราอาจจะดีกว่าเขาด้วยซ้ำไปในการมีสิ่งที่เป็นทรัพยากร และก็สิ่งที่มี คุณค่า แล้วทำสิ่งที่มีคุณค่าที่อยู่ในชุมชนท้องถิ่นนั้น มาดำเนินการให้เกิดมูลค่าขึ้น เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจท้องถิ่นการเกิดรายได้ให้กับท้องถิ่น ผมยังคิดไกลไปถึงขั้นที่ว่าทำอย่างไรให้ท้องถิ่น มีรายได้จากสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้น แล้วสามารถดำเนินการเก็บภาษี ที่เกิดกับท้องถิ่นนั้นๆนั่นคือการส่งเสริมให้ท้องถิ่นมีอัตลักษณ์ของตัวเอง มีวิถีชีวิต มีการดำเนินการมีการจัดการนำสิ่งที่เรากำลังกล่าวถึงเนี่ย มาเป็นสุราพื้นบ้านมาเป็นไวน์มาเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการ ทำให้เกิดมูลค่าขึ้น นี่คือสิ่งสำคัญที่เรา พูดกัน ในวันนี้ เพราะฉะนั้นพระราชบัญญัติฉบับนี้ ผมคิดว่าเป็นการ ช่วย และก็ทำให้ชุมชนได้ มีศักยภาพและมีความสามารถ เป็นการส่งเสริมความสามารถในการจัดการตนเองของชาวบ้านของชุมชนและท้องถิ่น และผมคิดว่าส่วนหนึ่งถ้าเปิดให้ท้องถิ่นได้มีการสนับสนุนต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างที่เราพูดกันวันนี้เนี่ย สิ่งนั้นเนี่ยจะก่อให้เกิดมูลค่าต่อแต่ละท้องถิ่นอย่างมากมาย ผมจึงสนับสนุนและเห็นด้วย กับการเสนอพรบนี้เข้ามาครับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับขอบคุณครับ
ครับท่าน